การดูแลต้นนางกวักให้เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็กระตุ้นการออกดอกไวนะคะ หนึ่งนะคะ ดินค่ะ เราจะใช้ดินเป็นดินทั่วไปนะคะ หรือว่าเป็นดินที่ผสมเสร็จแล้วนะคะ แต่เราก็เอามาผสมกับกาบมะพร้าวสับอะค่ะ ผสมกับกาบมะพร้าวสับได้เยอะๆได้เลยนะคะ เพื่อให้ดินมีความโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็เอามะพร้าวสับเนี่ยค่ะ โรยไว้ที่หน้าดินนะคะ เพื่อไม่ให้ดินแน่นค่ะ แล้วก็เก็บความชุ่มชื้นให้กับต้นนางกวักของเราได้ดีเลยนะคะ สอง วางไว้ในพื้นที่มีแดดรำไรหรือว่าในที่ร่มนะคะ เพราะว่าต้นนางกวักของเรานะคะ ชอบความชื้นแฉะ ต้นนางกวักของเราก็จะได้เจริญเติบโตได้ไวนะคะ สาม การรดน้ำนะคะ เพื่อนๆ ให้รดน้ำที่กระถางของเขาแล้วก็ในการล้างใบของเขาไปด้วยนะคะ ล้างใบไปด้วยแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าจะมีพวกขี้ฝุ่นหรือว่าพวกแมลงนะคะ ชอบมาอาศัยอยู่ด้วยนะคะ เราก็รดไปเลยค่ะ รดให้ทั่วกระถางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็การรดน้ำนะคะ ควรจะรดน้ำ สองถึงสาม วันรดทีนะคะ เพื่อนๆอย่าปล่อยให้ดินแห้งนะคะ เพราะว่าต้นนางกวักของเรานะคะ เป็นก้านใบที่อวบน้ำนะคะ แล้วก็ชอบความชื้น ชอบน้ำด้วยนะคะ แต่ว่ารดให้พอดีนะคะ อย่ารดจนแฉะจนเกินไปค่ะ สี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยนะคะ ให้ใส่ทุก สองถึงสาม สัปดาห์เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ถึงเดือนนะคะ เพื่อนๆเราก็จะมีปุ๋ยเม็ดแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยทางใบนะคะ หรือว่าเป็นปุ๋ยสูตรเสมอเราก็ใส่ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ ต่อไป สอง สัปดาห์เราก็เปลี่ยนเป็นปุ๋ยเนี่ยค่ะ เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ จะหมักหรือว่าไม่หมักก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกหมักนะคะ เราหมักไว้หนึ่งคืนนะคะ เราก็ลดลงไปได้เลยนะคะ สลับกันนะคะกับปุ๋ยเคมีที่เห็นเราหมักไว้นะคะ เป็นปุ๋ยหมักเพื่อที่จะให้พอเราใส่ลงไปแล้วนะคะ ต้นนางกวักก็จะนำไปใช้ได้ทันทีเลยนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่หมักเนี่ยเราก็มาโรยที่หน้ากระถางแบบนี้นะคะ ก็ต้องรอให้เขาละลายละลายไปเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะช้านิดนึงนะคะ ห้าค่ะ ถ้าก้านใบของเราเหลืองนะคะ เพื่อนๆให้ตัดออกได้เลยนะคะ แล้วก็พอตัดออกแล้วพอเขาแห้งนะคะ เราก็ลอกกาบใบเก่าออกนะคะ เพื่อที่เราจะได้ลำต้นที่สร้างก้านใหม่ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ กาบใบอย่างนี้เราก็ลอกออกเลยนะคะ เราจะได้ลำต้นใหม่นะคะ ก้านใบแบบนี้นะคะ เราก็ลอกได้เลย เดี๋ยวพอแห้งแล้วก็มันก็จะลอกง่ายนะคะเพื่อนๆ ถ้าตัดแล้วใหม่ๆอย่างเงี้ย ยังใหม่สดอยู่ก็จะลอกได้ยากนะคะ รอให้แห้งแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวก็แห้ง ไม่ต้องเสียดายนะคะ ก้านไหนเหลืองๆเนี่ยเราตัดออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะผลิตใบใหม่ออกมาเองค่ะ ทำให้ครบแค่ห้าข้อแค่นี้นะคะ เราก็จะได้ต้นนางกวักของเราที่มีการเจริญเติบโตได้ไวใบเขียวก้านใหญ่นะคะ ก้านอวบน้ำนะคะ แล้วก็ออกดอกไวด้วยนะคะ อันนี้กระถางแรกนะคะ แต่ว่ามันเหี่ยวไปแล้วค่ะ อันนี้กระถางที่สองก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ ออกดอกไวค่ะเพื่อนๆ เป็นการกระตุ้นให้ดอกออกไวนะคะ แล้วก็ พอเขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เขาก็จะแตกหน่อเล็กๆขึ้นมาแบบนี้ให้เรานะคะ เราได้ต้นเล็กขึ้นมาเพิ่มมาอีกแล้วนะคะ นี่กระถางนี้เราก็ได้นะคะ แตกหน่อขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ก็วิธีการดูแลต้นนางกวักเพียงห้าข้อแค่นี้นะคะ ก็สามารถที่จะช่วยกระตุ้นให้นางกวักเจริญเติบโตได้ดีแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ